อันนี้นะครับ ชายชน
ค่ะ
โอ้โห เยอะมากนะครับ
เป็นไม้มีหัวหมดเลยนะคะ
ไม้มีหัวนะครับ
เรารับประกันหัวทุกต้นเลย
อ๋อ มีหัวทุกต้น
ก็จะ ราคาตั้งแต่หกพันเจ็ดพันไปถึงหกพันเจ็ดพันแปดพันแล้วก็มีต้นใหญ่ที่ว่าหัวใหญ่ก็จะประมาณหมื่นสองค่ะ
นี่ครับ อ๋อ ยัง ยัง สวัสดีครับ วันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมบอนสีนะครับ มาดูนะครับที่ร้านเจ๊กิ๊บ
เจ๊จิ๊บ
มาง่ายๆนะครับ เลยจากเลยศูนย์ราชการมาไม่ไกลนะครับประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยครับ โอเค นี่พี่เจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ครับผมก็จะพาเข้ามาอัปเดตเพิ่งเดินดูแล้วครับ แต่ว่าข้างในคือมีไม้หายากเยอะมากนะ เหมือนจะไม่มีแต่ว่าข้างใน ผมจะพาเข้าไปดูแล้วกัน แต่ว่าเอาข้างนอกก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้อะไรครับพี่นี่
เป็นเท้าสหเดชะค่ะ
ท้าวสหเดชะ
ค่ะปลูกสองถึงสามปีแล้วค่ะก่อนนี้
โอ้โห โอ้โห คือแข็งแรงแน่นอน
ค่ะ
โอ้โห สวยมากเลย อย่างนี้ขายอยู่ยังไงครับ ราคา
ก่อนนี้จะอยู่ที่แปดพันเก้าค่ะ
แปดพันเก้า ก็มีขึ้นมีลง
ค่ะไม่แพงนะคะ เพราะว่ามีหลายกอในกระถางเดียวกัน
ครับ เออ คือกอใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่แบบมีหัวแน่นอน ถ้ามันแยกออกนี้ได้หลายกอมาก สหเดชะนะครับ สวยมากนะ อันนี้อีเนาเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นอีเหนากัดสีแล้วนะคะเป็นกอใหญ่
โอ้โห ดูใบเขานี่นะ มันมีแถบชมพูมาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ แถบชมพูเดี๋ยวเขาก็จะไล่แถบ
เอ้าเหรอ
หน้าใบขาว
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวเขาก็จะแถบเป็นแถบลงมา
อ๋อ
หายากค่ะแถบ
ถ้ามัน ถ้ามันเคยเห็นแต่แบบขาวล้วนอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงพี่เคยเห็น
เดี๋ยวเขาจะกัดลายของเขาเองค่ะ
อ๋อแล้วมันมันจะไล่ลงไหมครับหรือว่า
ตามอายุเขา ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไล่ลงมาเรื่อยๆอ่า
อ๋อ นี่ไงมีบ้างแล้วอ๋อ
กัดเขาก็จะสวยแล้วค่ะ
นี่นะครับ อืม สวย
จะเริ่มกัดเยอะแล้ว
นี่นะครับ ก็มาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นเบอร์โทร ใครสนใจก็โทรมานะครับ เบอร์โทรที่ร้านนะครับ
อันนี้คือจะเป็นแม่หลักเขาเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็น
กวักใบโพด่างทองค่ะ
อ๋อกำลัง
ค่ะ
กำลังมาเลยเนาะ โอ้โห แบบ
หายากมากค่ะ
ด่างฮาร์ปด้วย
ที่เขาจะฮาร์ปสวย
เออฮาร์ป
มีลูกค้ามาขอซื้อหลายคนค่ะ แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้
อ๋อ อย่างนี้แรงไหมครับเนี่ย
ก็ไม่น่าต่ำกว่าสองหมื่นแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่ามีลูกค้ามาให้ราคาหมื่นกว่า
อ๋อดูสิ อ๋อ
หลายคนแล้วค่ะ
อันนี้คือหน่อเขาเหรอครับ หรือว่า
ใช่ค่ะ เขามีลูกติดใบติดต้นเลย
อ๋อ ไอโฟ
หน่อกำลังจะออกที่โคนอีกสามหน่อค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปดู
ก็คือหายากค่ะ
อืมกวักใบโพ
ส่วนมากจะเจอด่างธรรมดา
ครับ
อันนี้เขาด่างแล้วฮาร์ปไปด้วย
อืม มาดูตัวนี้
อันนี้จะเป็นแม่จันทาค่ะ
แม่จันทา
เป็นไม้เก่า กอใหญ่นะคะ
โอ้ สวยมากนะครับ ใบดูลักษณะใบครับ แม่จันทาแม่จันทา
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้ราคาแรงครับ
แม่จันทาเปิดอยู่ที่สี่พันค่ะ
สี่พันโอ้
กอใหญ่นะคะ
ก็ใหญ่นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นฮกหลงค่ะ
ฮกลง ฮกลงนะครับก็สวย
อ่า ฮกหลงก็กออยู่ที่สองพันกว่าบาทค่ะ
อันนี้ถ้า อ๋อก็ราคาก็
เป็นไม้กอค่ะ
สวยมากครับ ไอ้สีเขียวนี้เดี๋ยวเขาไล่ลงเป็นหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะกัดสีไปเรื่อยๆ เขาจะเป็นชมพูทั้งใบค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นฮกหลง
เขากัดเองธรรมชาติใช่ไหมครับไม่เราไม่ต้องทำอะไร
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรครับแดง
ตัวนี้จะเป็นร่อนทองค่ะเป็นไม้กอเหมือนกัน
ร่อนทองนะครับ โอ้โหสวยเหมือนกันนะ
เขากัดสีแทบหมดแล้วค่ะ
นี่ อืมดู <laughs> ได้หลายกอมากครับหลายกอของกอครับ เดี๋ยวผมจะพาอันนี้มาดูตรงนี้นะครับ คนก็ต้องการเยอะเหมือนกัน อันนี้นะครับ ชายชน
ค่ะ
โอ้โห เยอะมากนะครับ
เป็นไม้มีหัวหมดเลยนะคะ
ไม้มีหัวนะครับ
เรารับประกันหัวทุกต้นเลย
อ๋อ มีหัวทุกต้น
ก็จะ ราคาตั้งแต่หกพันเจ็ดพันไปถึงหกพันเจ็ดพันแปดพันแล้วก็มีต้นใหญ่ที่ว่าหัวใหญ่ก็จะประมาณหมื่นสองค่ะ
เนี่ยครับ อ๋อ อย่าง อย่างนี้ อย่างนี้เท่าไหร่นะครับ
ประมาณหกพันเจ็ดพันค่ะ
เนี่ยคือแต้มทุกใบแล้วนะ
ใช่ค่ะแต้มทุกใบหลอดแดงค่ะ เป็นไม้ต้นนี้หัวใหญ่ค่ะ
อ๋อ ต้นนี้เหรอครับ
ไม้ปีกว่าแล้วค่ะ
อืม พันนี่ครับ สวยๆนะ เยอะนะชายชายชน มีต้นไหนนะครับที่นี่สวย
ถ้าเป็นอย่างกระถางปูนนี่ก็หมื่นสองค่ะ
ๆสอง
เป็นห้าใบแดงทุกใบแล้วก็จะหัวใหญ่
หัวใหญ่
ส่วนเป็นกอนี้ถ้าไม่แต้มทุกใบก็จะประมาณเก้าพัน
อ๋อ
แปดถึงเก้าพัน
ดูครับ
ก็กอใหญ่นะคะ
ใบสวยมากนะ
อันนี้ก็จะเป็นนางไหม
นี่อีกตัวหนึ่ง
นางไหมตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่พันห้าค่ะมีสามใบนะ
อืมราคาก็ไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ แต่ก็ไม่แพงนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงที่อยู่ประมาณนี้
แล้วก็ อืม
ตัวนี้จะเป็นยอดมงกุฎค่ะ
อืม ยอดมงกุฎนะครับ
ยอดมงกุฎก็รอลุ้นด่างนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทค่ะ ไม่แพงนะ
อืม
ใบใหญ่แล้วต้นแข็งแรงแล้วด้วยค่ะ
หายากเนาะ
แล้วก็จะเป็นพรหมพิมาน
อ๋อพรหมพิมานกับชายชนนี่มันต่างกันอยู่เนาะ
พรหมพิมานนี่ก็จะอยู่ที่ ต่างกันอยู่ค่ะ พรหมพิมานคือเขาจะด่างใบแล้วเขาจะเป็นไม้ไม้เล็กกว่า
อ๋อ ใบกลม
พรหมพิมานก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เลยค่ะ
ต้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพรหมพิมานจะมีต้นเดียว
อืม
แล้วก็เป็นรวยล้นฟ้าก็จะอยู่ที่ประมาณสองพัน
นี่ชื่อเพราะมาก อืม นี่ครับรวยล้นฟ้าชื่อน่าซื้อมากเลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพัน Silver Dragon ค่ะ
อันนี้นะครับ
เป็นทางไม้นอก
อืม
ก็สวยๆเลยนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อย บาท
โอ้โห เก้าร้อยนะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ทั่วไปนะ
อันนี้จะเป็นพวกสีเบญจรงค์ค่ะ
อันนี้อะไรครับ สวยดีนะ ต้นนี้
เป็นทับทิมค่ะ
ทับทิมอ๋อ
อ่า มีทับทิมเม็ดใหญ่กับทับทิมสยาม
อืม นี่เหรอครับเบญจรงค์
ใช่ค่ะ
อ๋อมันกับฮกหลงมันแยก
เขาจะคล้ายๆฮกหลง แต่ว่าทางใบกระดูกใบเขาจะเขียว
อ๋อกระดูกใบ
อ่า เขาจะต่าง
นี่นะเส้นนี้นะ
ใช่ค่ะ เส้นทางใบ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นบับเบิ้ลที่เขาขายกันท้องตลาดทั่วไป ก็จะขายอยู่สองร้อยห้าสิบ
อืมบับเบิ้ลแดง
อ่า
นี่ของ
ข้างบนนู่นเป็นจอมทัพเลยค่ะ
นี่
จอมทัพห้าใบสวยๆเลยนะคะ
จอมทัพ
จอมทัพห้าใบสวยๆกำลังแตกอีกหนึ่งหลอด
นี่ครับ อย่างนี้
อยู่ที่สี่พันบาทค่ะ
อ๋อจอมทัพก็พวกนี้ก็จะเริ่มเป็นไม้หายากไม้หา
ใช่เป็นไม้หัวค่ะใช่ แล้วก็จะเป็นหมื่นหารสามใบกับหนึ่งหลอด หมื่นหารก็หายาก
เนี่ยครับ อันอันนี้อะไรครับใบสวยจริงๆอันนี้
อันนี้เป็นโพแก้วค่ะ เขาจะคล้ายๆพวกมิ่งมงคล
ภู
แต่ว่าใบเขาจะสีต่างกันนิดนึง
อ๋อ ดูสิ ใบสวยมาก
มิ่งมงคลเขาจะหน้าใบเขาจะจะกว้างกว่านี้
อ๋อ
อ่า อันนี้ก็เป็นรวยล้นฟ้า
อันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้พอเขาโตขึ้นสีเขาจะไล่
ใช่ค่ะ
แดงเลยเหรอหรือว่าชม
เขาจะมีแบบหลายตระกูล
อ๋อรวยล้นฟ้าแต่นี้สวย
อ่า ตัวข้างบนนี่ก็จะเป็นม่วงมงคล
มุ่งเหรอครับ
ม่วงมงคลค่ะ
ม่วงมงคลนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ
อ๋อ
ออกดอกแล้ว
อ๋อ สวยมาก
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแม่ปลาบูทอง
อันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ชื่อจำไว้นะครับจำไว้
หายากอยู่นะคะ ค่ะ
มีแต่ อันไหนที่ไม่ได้ยินก็ได้ยินนะ
ใช่อันนี้ก็แม่ตะละกุสุมาใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันอันนี้เหรอครับ อันนี้แม่ใช้แต่ละแต่ละกุสุมา
ตะละกุสุมา
ทั้งสองอันเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับดูใบ
เป็นไม้กอค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณพันสองค่ะ กอใหญ่
สอง
อ่าอันนี้ก็ไม้หายากนะ
อ๋อ
นางวาลี
โอ้ชื่อเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เขากัดใบสวย
นางวาลีเหรอครับ
ใช่
นางวาลี ราคาแรงไหมครับนางวาลี
ไม่แรงค่ะ พันกว่าบาทค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ประมาณพันห้า
อันนี้เขาจะ ใบเขาจะเป็นสีชมพูเหรอ
เขากัดใบใช่ ก็จะเขียวขาว เขากัดหน้าใบ
อ๋อ อันนี้ก็อันเดียวกัน อันเดียวกันไหมครับ
คะ พันเดียวกันค่ะ
อ๋อ
บางคนเขาจะเรียกว่ากบ
อืม อ๋อ
สั้นๆว่ากบ อ่า
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นกวนอูไม้ทั่วไปแล้วก็ฮองเฮา
กวนอูฮองเฮา
กวนอูก็ไม่แพงนะคะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยกวนอูแล้วแต่ไซส์ค่ะ
มันคล้ายกันมากเลยนะ กวนอูนะครับมันต่างกันตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ่า กวนอูก็คือปีกพวกปีกใบพวกหูเขาจะขึ้น
ปีก
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ขอบใบจะไม่เหมือนกันค่ะ
อันนี้ฮองเฮา
ใช่ค่ะฮองเฮา
อ๋อหูต่างกัน
เขาจะคล้ายกันแล้วก็ปีกกินรีก็จะคล้ายกันอย่าง
อ๋อนี่ครับ
แล้วก็ตัวนู้นจะเป็น
นี่อันนี้ก็สวยมากเลยนะ
หนุมานออกศึกค่ะ
นี่
หนุมานออกศึก
ถ้าถ้าขึ้นว่าหนุมานนี่ก็เริ่ม
ราคาประมาณพันห้าค่ะ ไม่แพงนะคะใช่ค่ะ
อันนี้ครับ พันห้าเหรอ
เป็นไม้หายากนะ
อ๋อ
แล้วก็ข้างๆกันจะเป็นหนุมานอมพระพา
อันนี้นะครับอันนี้เป็นหมพระพา
ส่วนข้างบนนู้นจะเป็นพระนารายณ์
โอ้พวกนี้เริ่มเริ่มแบบหายากแล้วคน
ใช่
คนต้องการนะครับใครสนใจก็โทรมา
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพระรามค่ะ
ไหนพระราม
นี่
อ๋อนี่พระราม
เขาจะคล้ายๆกันพระรามพระลักษมณ์พระนารายณ์สวยนะคะ
เออดูไม่ออกเลยนะ
อยู่ที่ประมาณพันห้าค่ะ
ต้นนี้เหรอครับ
ไม่แพงใช่ค่ะ
พระราม
นะ
โอ้
อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นหนุมานลูกผสมค่ะ
ตัวไหนครับตัวหางขาวเหรอ
ตัวนี้ ค่ะหนุมานร่วมกับพระรามค่ะ
หนุมาน เป็นลูกผสมของสองตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุมภกัน
อ๋อ คุณพกันโอ้ชื่อแต่ละอัน
ใช่ อันนี้จะเป็นไม้ดอนเจดีค่ะ
สวยมาก โอ้โหใบดู
อ่า
ดอนเจดีใบทำไมมันสวย
สวยค่ะ
สวยมากนะ
เขากัดลายสวยหายากเหมือนกันนะคะ
สีชมพู เหรอ อะไรนะดอนเจดี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นไม้กอค่ะมีลูกด้วย
อืมสวยมากเลย
เป็นไม้กอเลย
ดูสิครับ
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นไก่เลยค่ะตระกูลไก่
พวกนี้ก็จะอันนี้ไก่สุดเหรอครับ
ใช่อันนี้จะเป็น
อันนี้ไก่ราชาวดี
อันนี้ไก่ตัวงามค่ะ
อ๋ออันนี้ไก่ตัวงามนี่คนไก่ตัวงามนี่คนก็ต้องการเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่
อันนี้อะไรครับ
อันนั้นจะเป็นไก่สุดสงวนค่ะ
ไก่สุดสงวน
ค่ะ
นี่ก็เป็นตระกูลไก่นะเนี่ย
ค่ะตระกูลไก่ก็จะอยู่ที่แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะ
อย่างอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณหนึ่งพันค่ะ
อ๋อ
ไม่แพงนะกัดลายใบหมดแล้วนะคะ
ก็ยังไม่ อืมสวยมากนะ
ใช่
อันนี้ก็ตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวเดียวกันแต่เขาจะโตค่ะ
อันนี้ยังไม่กัดลายเนาะอันนี้เริ่มกัดลาย โอ้สวยสวย
อ่าตัวนี้จะเป็นไก่เศรษฐีค่ะ
โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะ ไก่เศรษฐีอันนี้มันมีมานานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม้โบราณใช่ไหม
ไก่เศรษฐีหายากค่ะ
เออผมเพิ่งเคยเห็นนะ
จะเป็นไม้เก่า ได้มาอยู่สี่กอตอนนี้ก็เหลืออยู่กอเดียวแล้วค่ะ
ไก่เศรษฐี
คนจะนิยมเพราะหน้าใบเขาจะสวยกว่า
ดูใบ <laughs> เอกลักษณ์แตกต่างมากนะ
ค่ะก็ อยู่ที่พันกว่าบาทเลยค่ะเป็นไม้กอค่ะ
นี่เหรอครับ มีหัวด้วย
ค่ะ
มีหัวไหม
มีหัวค่ะมีหัวทุกต้นค่ะรับประกันหัวได้เลย
มีหัว อ๋อนี่ครับมีหัวทุกต้น
เป็นไม้มีหัวนะคะเรารับประกันลูกค้าเลยชายชนก็มีหัวทุกต้นนะคะ
ดู นี่นะครับดูนี่ชายชน ชายชน
ชายชนก็มีหลายไซส์นะมีตั้งแต่ไซส์เล็กเลยไซส์เล็กก็จะประมาณ
นี่
สามพัน บาทค่ะ
อืมช่วง
มี สามถึงห้า ใบ แต่ไซส์เล็กคนจะนิยม
อ๋อใหญ่ๆ อืม
วัยรุ่นทั่วไปจะนิยมไซส์เล็ก
นี่ครับมันสวยดีเนาะ
ค่ะ
เสน่ห์จันขาว นี่ที่มันจะใบจะหอมครับหรือคนละอัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาจะมีเสน่ห์ในตัวเสน่ห์จันขาวอันนี้เป็นจันโกเมนค่ะ
อ๋อ อืมพวกนี้ก็ยังกำลังไหลเหมือนกัน
ค่ะ จันจันนาคอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยว
แล้วตัวนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะจะ
อันอะไรนี่อะไรนะครับ
ลายต่างกันโชคเก้าชั้นค่ะ
โชคเก้าชั้น
ใช่ค่ะจะมีใบด่าง
อ๋อมันด่างสวยนะ
ด่างไม่ด่างราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึง
มันฟอร์มความโตมันจะใหญ่กว่านี้มันจะโต
ใช่ค่ะกอเขาจะใหญ่ใหญ่แบบนู้นเลยค่ะอันนู้นเป็นเศรษฐีวินสัน
อ๋อ เดวินสันด่าง
ด่างเหมือนกันค่ะ เป็นไม้ไม้เก่าแก่ที่ส่วนมากถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเขาจะไม่ค่อยด่าง
พวก อืม
ค่ะด่างจะหายากอยู่
อย่างนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึงสามพันค่ะ
สองพันอ๋อ
แล้วแต่ลาย
โชคเก้าชั้น
ค่ะ กอเขาใหญ่แข็งแรงแล้วค่ะ
สวยอันนี้ก็เป็นภูด่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ภูลายหินอ่อนนั่นแหละนะ
เป็นไม้ทั่วไป
จันนาค
ใช่ค่ะจะมีอยู่สองกอ
อ๋อ
ข้างหลังนั้นจันโกเมน
อันนี้ใช่ไหมครับที่กำลังนิยมมากๆจันโกเมน
ใช่ค่ะ จันโกเมนไม่แพงนะคะกอนี้อยู่ที่ประมาณห้าหกร้อยค่ะ
กระถาง นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะกอใหญ่แข็งแรง
อ๋อตัวใหญ่หกร้อย
อ่า อันนั้นก็จะเป็น พิงค์เมจิค่ะ เป็นเหมือนบอนทั่วไปแต่ก้านเขาจะชมพู
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไอช่องทางติดต่อไหมครับ
มีเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
เบอร์โทรตามนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรตามนี้
แล้วก็หน้าร้านอยู่ติดกับร้านหมูกระทะเจ๊จิ๊บ
เจ็ดสิบ
เจ๊จิ๊บหมูกระทะเลยค่ะเป็นชั่งกิโลร้อยห้าสิบเก้านะคะ
เจ็ดหมูกระทะนะครับ อ๋อโอเค
อ่า ลงเนินไฟแดงศาลากลางมาประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
อ๋อ นี่นะครับมีบอนสีแล้วก็มีหมูกระทะด้วย นี่ครับชายชลสวยๆอ๋อก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ
มีไม้หายากก็จะได้มาเรื่อยๆ ลูกค้าบางคนเขาก็หาไม่ได้เขาก็มาสั่งเราไว้
อ๋อ
แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อไว้
อันนี้ก็
เวลาเราได้มาก็คือว่าจะโทรติดต่อ
อ๋อ อันนี้นัดรับก็ได้ใช่ไหมครับ
นัดรับได้ค่ะ
ถ้าไม่ไกลมากก็นัดรับได้เนาะอ๋อ
ละแวกใกล้เคียงนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ
ค่ะสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ
ไงก็ เบอร์โทร โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ